รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่า
กลับมาช่วงเปิดประเด็นเกษตรนะคะคุณผู้ชมคะภาวะน้ำท่วมอย่างหนักในตอนนี้นะคะสร้างความเสียหายกับพื้นที่การเกษตรของพี่น้องเกษตรกรเป็นจำนวนมากนะคะแน่นอนว่าเราคงไปเรียกร้องสิ่งที่สูญเสียไปให้กลับคืนมาเหมือนเดิมไม่ได้แต่เราสามารถฟื้นฟูและเริ่มต้นใหม่ได้หากเรารู้วิธีปฏิบัติอย่างถูกต้องซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งมีหน้าที่ดูแลและสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรในทุกๆด้านนะคะก็มีมาตรการและก็แนวทางมาฝากพี่น้องเกษตรกรเพื่อที่จะสามารถรับมือได้ทันนะคะวันนี้เรามาพูดคุยถึงแนวทางต่างๆนะคะกับท่านผู้อำนวยการสุพจน์แสงประทุมผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่สองจังหวัดราชบุรีค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.
ครับสวัสดีครับ
คะ ถามถึงพื้นที่ที่สำนักพัฒนาและส่งเสริมการเกษตรเขตที่สองที่เรารับผิดชอบอยู่ก่อนเราดูแลตอนนี้ทั้งหมดกี่อำเภอกี่จังหวัดคะ
ครับ พื้นที่ที่เราดูแลอยู่ก็มีแปดจังหวัด
ค่ะ
นะครับตั้งแต่สุพรรณบุรีกาญจนบุรี นครปฐมนะครับสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีทั้งหมดหกสิบสองอำเภอ
ค่ะ
นะครับ
ในพื้นที่ที่เราดูแลอยู่ตอนนี้ได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วม มากน้อยแค่ไหน
เราคาดว่าจะมีพื้นที่ประมาณ สามแสน กว่าไร่นะครับ
ค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่ก็ จะเป็นพืชที่ได้รับผลกระทบนะครับมีทั้งข้าวนะครับอ้อยมันสำปะหลัง
ค่ะ
ข้าวโพด ผัก
ค่ะ
นะครับและก็ไม้ผล นะครับแต่ที่กระทบมากก็น่าจะเป็นข้าว ซึ่งในส่วนที่อยู่ในพื้นที่ต่ำ ของจังหวัด เพชรบุรีก็ก็จะมีพวกอำเภอ ท่ายางบ้านแหลมอำเภอเมือง
ค่ะ
บ้านลาดบางส่วนนะครับทางราชบุรีก็เป็น อำเภอเมืองโพธาราม บางแพดำเนินสะดวก
ค่ะ
แล้วก็วัดเพลง
ค่ะ
นะครับที่ได้รับผลกระทบเรื่องของข้าว
ค่ะ
นะครับ ทางจอมบึงสวนพึ่ง ข้าวก็ได้รับผลกระทบแน่นอนเพราะน้ำมันหลากในช่วงที่ตกหนักฝนตกหนักช่วงวันที่หนึ่งวันที่สอง
ค่ะ
วันที่สามนะครับ
ค่ะ เอ๊ะท่านผอ.คะจริงๆแล้วราชบุรีก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลูกผักค่อนข้างมาก
ใช่ครับเป็นพื้นที่หลักเลยราชบุรีครับราชบุรีเนี่ยเป็นเป็นศูนย์รวบรวมผัก
ค่ะ
นะครับผลไม้ทั้งเพื่อการส่งออกและก็ส่งไปขายในพื้นที่จังหวัดภาคใต้หรือว่าทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเองผักก็ได้รับผลกระทบ
ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงที่โดนน้ำหลากทำให้ได้รับความเสียหาย
ค่ะ
ค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราเตรียมมาตรการที่จะเข้าไปเยียวยาฟื้นฟูช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้ผลกระทบยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ในในในระยะแรก เราก็ให้มีการสำรวจและให้คำแนะนำในพื้นที่เสี่ยงโดยโดยโดยสิ้นเชิงนะครับต้องรอให้ดินแห้งเพื่อเข้าไป เตรียมดิน เพื่อป้องกัน เชื้อราที่จะตกค้างอยู่กับดินก็เราแนะนำให้ใช้เชื้อไตรโคเดอร์มา
ค่ะ
นะครับหรือว่า ใช้พวกปุ๋ยหมักนะครับหรือใช้พอดสามนะครับเพื่อเพื่อแก้ไขปัญหาไม่ให้กำจัดเชื้อราที่จะตกค้าง ก่อนที่จะปลูกผักต่อไป
ถ้าสมมุติว่าวันนี้อยากจะให้ท่านผอ.เหมือนกับให้คำแนะนำกับพี่น้องเกษตรกรเอาเป็นว่าถ้าจะยังไม่พูดถึงเรื่องงบประมาณแต่สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะช่วยเหลือดูแลตัวเองได้หลังจากน้ำลดไปแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้ปลูกข้าวผู้ปลูกผักพืชไร่พืชสวนต่างๆ
ครับ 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 ครับ
เขาจะต้องปรับตัวแล้วก็เริ่มฟื้นฟูการเกษตรของตัวเองยังไงบ้างคะ
ครับ วันนี้ถ้าเรามองในในในภาพรวมนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม้ผลเนี่ยในพื้นที่ที่ไม่มีการอย่างเป็นระบบ ซึ่งเกษตรกรในเขตภาคตะวันตกในพื้นที่หลักเนี่ยจะมีการขุดร่องนะครับและขุดคันรอบ
ค่ะ ก็คือขุดขุดร่องตามสวนตามไร่ค่ะ
ครับ มีคันรอบแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาโดยการสูบน้ำออกเมื่อเกิดน้ำท่วม ถ้าน้ำไม่ท่วม มากนะครับเมื่อถึงเวลาก็จะสามารถสูบน้ำออก
ค่ะ
ส่วนในพื้นที่ที่เป็นที่ราบ พื้นราบปกติเนี่ย เราก็ต้องบอกให้ให้ให้เกษตรกรชะลอการเข้าไป ใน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 แปลงพืชสวนเนี่ยจนกว่าหน้าดินจะแห้งหมาด นะครับ
ค่ะ
หรือว่าถ้าหากว่ามี ต้น ต้นพืชที่ ได้รับความเสียหายนะครับ โยกล้มก็ต้อง มี ประเด็นแรกอย่างเดียวก็คือหนึ่งต้องเข้าไป ใช้ไม้ค้ำให้ทรงตัวอยู่ได้ก่อน
ค่ะ
เมื่อหน้าดินแห้งหมาดแล้ว ค่อยเข้าไปปรับปรุง
ค่ะ
นะครับเข้าไปปรับปรุงดินเพราะไม่งั้นดินมันจะแน่นมีผลกระทบกับราก นะครับ นะครับในส่วนที่มีน้ำท่วมขังจริงๆก็ต้องมีการเข้าไปขุด บริเวณรอบๆรากนะครับรอบๆรอบๆโคนต้น
ค่ะ
เพื่อถ้ามันมีน้ำขังอยู่ก็มันจะออกมาอยู่ตามในหลุมในหลุมนั้นแล้วก็สามารถตักน้ำออกครับผม
ไปนะ อ๋อดูกัน
ลดระดับแล้ว นะครับ
อืม อย่างนี้ท่านผอคะหลายๆคนก็เหมือนกับตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยเรื่องของอากาศหรือเราเรื่องของพายุเรื่องของฝนฟ้าเราคงจะไปคาดการณ์หรือว่า
ครับ
ทำอะไรให้มันป้องกันมันมันคงเป็นไปได้ยากแต่พี่น้องเกษตรกรเองเขาจะปรับตัวหรือเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงกับสิ่งที่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่มันอาจจะเกิดขึ้นเพื่อลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มอะค่ะ
ฮะ มันค่อนข้างแก้ไขยากเราเองเนี่ย ข้อมูลต่างๆที่เรามีอยู่ในแต่ละปีเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเหมือนที่ผมเรียนในตอนต้นว่าตอนนี้ข้าวเป็นโรค ใบ ใบจุดสีน้ำตาล
ค่ะ
นะครับกับ ใบด่าง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งมันจะมีถ้ามันมาเกิดอยู่ด้วยมันก็จะทำให้ใบแห้ง
อือฮึ
ใบแห้งเสร็จแล้วต้นข้าวจะตาย
ค่ะ
นะครับ ประจวบเหมาะกับขณะที่อากาศหนาวจัดเนี่ย ข้าวเริ่มตั้งท้อง นะครับ ข้าวเริ่มตั้งท้อง นะครับ
ค่ะ
มันทำให้มีผลกระทบ เพราะ ต้นข้าวนอกจากจะถูกทำลายโดยเชื้อราแล้วเนี่ยนะครับ
มากับน้ำ
ที่ที่โดยเชื้อราที่มันจะเป็น หลังจากน้ำลดแล้วแล้วก็เกิดหนาวด้วยทันทันทีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะมีผลอีกประการหนึ่งคือต้นข้าวช้าการเจริญเติบโตมันจะหยุดการเจริญเติบโตพอเราไปถอนรากมาดูเนี่ยรากมันจะเป็นสีดำไม่มีรากขาวก็แสดงว่าข้าวไม่สามารถที่จะ หาอาหาร ดูดอาหารจากดินขึ้นไปสู่ใบเพื่อจะปรุงเป็นอาหารไปเลี้ยงต้นได้
ค่ะ
ได้ตายในที่สุดตอนนี้ตายเป็นยอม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 
นอกจากข้าวล่ะคะมีพืชหรือว่าโรคระบาดอะไรอื่นๆที่เกษตรกรจะต้องเฝ้าระวังในช่วงนี้มากเป็นพิเศษคะ
ก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือโรคราน้ำค้าง
ราน้ำค้าง
ครับผมที่จะเป็นกับทั้งผัก ข้าวโพด
ค่ะ
นะครับ
ป้องกันแก้ไขยังไงได้
การป้องกันแก้ไขเรื่องโรคราน้ำค้างก็มีก็ก็ก็ใช้ ยาสารเคต้องใช้สารเคมีแหละครับ
อัน
ตอนนี้เราจะมาพูดว่าให้ใช้สารชีวพันธุ์ชีวภาพต่างๆมันไม่ทันการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
ก่อน
มันเป็นเรื่องเฉพาะหน้าที่ ที่จะไปบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ ถ้าไม่ได้เขาก็ไม่มีกินจะทำยังไงดี เราไม่สามารถป้องกันไม่ให้มันหยุดได้เนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้บางครั้งพี่น้องเกษตรกรเอง ก็จำเป็นต้องไปพึ่งนะครับ
คืออาจจะต้องเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นเพื่อให้ได้ผลไปก่อนหลังจากนั้นพอเก็บเกี่ยวผลผลิตมาก็ค่อยเริ่มต้นกันใหม่
ใช่ครับใช่ครับเพื่อให้ได้ ใช่ครับ เมื่อเมื่อเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่สภาพทุกอย่างเป็นปกติ
ค่ะ
เขาก็สามารถ ทำงาน ทำการเกษตรตามที่ ตามคำแนะนำและตามความต้องการของตลาด
ค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะท่านผอคะตอนนี้เชื่อได้ว่าสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องการมากที่สุดคือกำลังใจในการที่จะเริ่มต้นกลับมาทำการเกษตรใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าเราติดตามข่าวสารพี่น้องเกษตรกรหลายคนคือความหวังอย่างข้าวเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะเก็บเกี่ยวจะได้เงินอยู่แล้วมาวันนี้มันต้องพังทลายลงไปหมดหรือว่าพืชผักพืชสวนอื่นๆถ้าเขาต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่จะต้องมาขอความรู้จะต้องมาขอพืชพันธุ์หรือจะต้องต้องการความช่วยเหลือเนี่ยติดต่อไปที่ไหนยังไงได้บ้าง
ครับ ครับ ในที่ไม่เสียหายเกินไป เราก็ได้ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลและก็ไปให้คำแนะนำ
ค่ะ
นะครับกับพี่น้องเกษตรกรเพื่อ ให้ของที่เหลืออยู่เนี่ย ให้มีผลผลิต ให้เป็นรายได้กับเขานะครับและพี่น้องเกษตรกรเอง
ค่ะ
ฟัง นะครับคำเตือน ของเจ้าหน้าที่ ส่งเสริมการเกษตรนะครับว่าอะไรเงี้ยให้ระมัดระวังป้องกันแก้ไขเราลืมไปว่าเรื่องทุกเรื่องมันเกิดขึ้นได้ง่าย
ค่ะ
พอเกิดขึ้นแล้วมันเสียหายโดยชัดเจน ถ้าไม่ฟังคำแนะนำและนำไปปฏิบัติบ้างเนี่ย คือแทนที่จะสูญเสียสักหมื่นหนึ่งมันสูญเสียสี่ห้าแสน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมอยากขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรว่า เมื่อได้รับคำแนะนำแล้วถ้าสามารถปฏิบัติได้ ก็อยากให้ลงมือปฏิบัติ เพราะสิ่งที่เสียหายนอกจากพี่น้องเกษตรกรเสียหายแล้วเนี่ยภาพรวมของจังหวัดก็เสียหายเศรษฐกิจต่างๆมันก็ช้างานด้วยช้างานด้วยครับผมครับ
ได้รับผลกระทบ นะคะ
ครับ
วันนี้นะคะสิ่งที่ท่านผู้อำนวยการฝากทิ้งท้ายไว้อย่างหนึ่งนะคะเราเรารับทราบกันดีว่าปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขแล้วก็มีทางออกเสมอนะคะ
ครับผม
วันนี้ท่านเองก็ได้ให้คำแนะนำกับพี่น้องเกษตรกรในหลาย ๆ เรื่องนะคะถ้าพี่น้องเกษตรกรพื้นที่ไหนที่ต้องการความช่วยเหลือตอนนี้กรมส่งเสริมการเกษตรมิตรแท้ของเกษตรกรสำนักงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักเกษตรจังหวัดหรือว่าที่สำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่สอง
และศูนย์บริหารศัตรูพืชครับ
ศูนย์บริหารศัตรูพืชเองก็พร้อม
ที่สุพรรณบุรีก็พร้อมฮะ
นะคะพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานหนักอย่างเต็มที่นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะท่านผู้อำนวยการสุพจน์แสงประทุมผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่สองที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเกษตรชี้แนะค่ะ
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่า
เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังโปรดตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง ประสบปัญหาเพลี้ยแป้งทำลายไร่มันสำปะหลังต้องทำอย่างไรกทำใจขอเด็ดยอดบริเวณที่เพลี้ยแป้งกินนำไปทำลายและปล่อยแมลงช้างปีกใสไปจัดการเพลี้ยแป้ง ขอเถอะครับ ข้อ สอง ในกรณีที่เริ่มปลูกใหม่ควรทำอย่างไรในการป้องกันเพลี้ยแป้งเข้าทำลายกใช้ท่อนพันธุ์เก่าที่ถูกเพลี้ยกินนำมาใช้ใหม่ขอแช่ท่อนพันธุ์ด้วยสารเคมีตามคำแนะนำก่อนปลูกทุกครั้ง ขอเถอะครับ ข้อ สาม แช่แล้วปลูกแล้วจะไม่ให้เกิดเพลี้ยแป้งอีกควรทำอย่างไรกเปลี่ยนอาชีพขอสำรวจตรวจสอบแปลงอย่างสม่ำเสมอหรือกลับไปทำตามข้อ หนึ่ง และข้อ สอง ใหม่ ขอเถอะครับ
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่า
ช่วง เกษตรชี้แนะ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอ้อยฟังทางนี้ ช่วงฤดูแล้งอย่างนี้ต้องคอยระวังเรื่องหนอนกออ้อยให้ดีนะครับ เพราะหนอนกออ้อยจัดเป็นศัตรูที่สำคัญที่สุดของอ้อย สามารถเข้าทำลายได้ทุกระยะของการเจริญเติบโต แต่มักพบเข้าทำลายมากในระยะอ้อยแตกกอ นั่นก็คือช่วงอ้อยอายุ หนึ่งถึงสี่ เดือน สร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก และยากแก่การป้องกันกำจัด ซึ่งลักษณะการเข้าทำลายนั้น หนอนกออ้อยสามารถเข้าทำลายได้ทุกส่วนของลำต้นจนถึงส่วนยอด ทำให้อ้อยมีอาการยอดแห้งตาย เกิดความเสียหายครับผม วันนี้กรมส่งเสริมการเกษตรจึงมีวิธีป้องกันกำจัดมาฝากพี่น้องเกษตรกรครับ
วิธีป้องกันกำจัดวิธีที่หนึ่งคือปล่อยแตนเบียนไข่ที่โคแกมมาในอัตราส่วน สองหมื่น ตัวต่อไร่ ต่อสัปดาห์ติดต่อกันจำนวน แปด ครั้ง วิธีที่สองคือการขุดหน่ออ้อยที่แสดงอาการยอดเหี่ยว รวบรวมแล้วก็ไปเผาทำลาย วิธีที่สามคือการใช้เชื้อแบคทีเรีย บี ที ในอัตราส่วน หนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นเพื่อกำจัดหนอนระยะวัยที่หนึ่งถึงวัยที่สาม ก่อนที่หนอนจะเข้าทำลายต้นอ้อย วิธีที่สี่ถ้าเกิดการระบาดรุนแรง ก็ให้ใช้สารเคมีไซเปอร์เมทรินในอัตราส่วน สิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่น ก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรหมั่นตรวจแปลงอ้อยอย่างสม่ำเสมอ หรือ หนึ่ง สัปดาห์ต่อหนึ่งครั้ง เพื่อป้องกันการระบาด
และนั่นก็เป็นวิธีที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนำไปใช้เพื่อป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างหนอนกออ้อยนะครับซึ่งวิธีเหล่านี้พี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดสระแก้วได้นำไปใช้แล้วก็กระซิบบอกกับผมมาว่าเป็นวิธีป้องกันกำจัดที่ได้ผลดีทีเดียวเลยล่ะครับ จึงอยากจะฝากให้พี่น้องเกษตรกรที่กำลังประสบปัญหาเดียวกันนี้ลองนำวิธีเหล่านี้ไปใช้กันดูนะครับ ช่วง ทันข่าวเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตรเชิญชวนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และมันสำปะหลังขึ้นทะเบียนพืชเศรษฐกิจหลักสามชนิด ข้าวภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและจังหวัดชุมพร
ร่วมเดินทางไปกับกรม ส่งเสริมการเกษตร ไปทุกแดนและทุกเขตเพื่อเกษตรกรไทยทุกคนใต้ท้องฟ้าสีฟ้า
คุณผู้ชมคะการเข้าไปแก้ไขปัญหาพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมและผลผลิตที่เสียหายไปนั้นต้องใช้เวลาในการเยียวยาและฟื้นฟูนะคะซึ่งเรื่องนี้กรมส่งเสริมการเกษตรมิตรแท้ของเกษตรกรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะได้เร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือและแจ้งเตือนภัยต่างๆกับพี่น้องเกษตรกรนอกจากนี้นะคะตอนนี้เราก็ยังได้เห็นน้ำจิตน้ำใจของคนไทยทั่วประเทศที่ส่งไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรเองอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังและอย่าหมดกำลังใจนะคะหันมาเริ่มต้นทำการเกษตรกันใหม่ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรเองพร้อมที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในทุกๆด้านเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั้นกลับมายืนหยัดได้อย่างยั่งยืนอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งหมดนี้คือรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประจำสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะแนะนำและติชมรายการได้นะคะโดยเขียนจดหมายมาตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ค่ะหรือว่าจะติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะคะที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตร ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
รู้เพิ่มเติมค่าเกษตรส่งเสริมเกษตรกรรมที่สูงต่ำไม่เคยท้อถอย มุ่ง